สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ช่องคนบ้าบอลติดสนามทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาในวันที่ 7 ตุลาคมนะครับ 2563 ครับ ล่าสุดตลาดก็ปิดไปที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวผมจะมาคุยเรื่องเบอร์เสื้อครับ แต่ก่อนจะไปคุยในคลิปนะครับ ฝากกลุ่มไว้หน่อยนะครับ เป็นกลุ่มใน Facebook นะครับ Manchester United นะครับ รักหมดใจ Manchester United รักหมดใจครับ ใครอยากโพสต์อะไรเกี่ยวกับแมนยูอยากพิมพ์ข้อความอะไรโพสต์ให้แฟนๆแมนยูรู้นะครับ เข้าไป โพสต์ได้เลยครับ ก็กลุ่มนี้ผมเพิ่งสร้างขึ้นมาครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ โอเคครับ เราไปคุยเรื่องข่าวกันเลยครับ ล่าสุดเนี่ยก็ไม่ได้มีข่าวอะไรมากมายครับ นอกจากที่เขาพูดถึงกันก็คือปมลึก หนาบางเกี่ยวกับจาดอนซานโชครับว่าทำไมดีลมาถึงล่ม ซึ่งเรื่องนี้ผมจะไม่เอามาพูดครับ เพราะว่าพูดไปก็เจ็บช้ำน้ำใจเราเปล่าๆครับ ยังไงเราก็ไม่ได้มันมาแล้วครับ โอเคนะครับ เราไปคุยกันถึงเรื่องเบอร์เสื้อครับ ล่าสุดเนี่ยได้มีประกาศมาแล้วนะครับ เบอร์เสื้อเนี่ย เอดิสันคาวานี่ครับจะ ได้สวมเสื้อเบอร์7นะครับ ส่วนอเล็กเตเลสเนี่ยจะสวมเสื้อเบอร์27ครับ ส่วนฟากุโต เปเนสตี้นะครับจะสวมเสื้อเบอร์28นะครับโอ้โหแม่งสะกดยากชิบหายเลยชื่อเฮียเนี่ย เอาเป็นว่าเราจะมาคุยถึงเสื้อเบอร์7ของเอดิสันคาวานี่กันแบบตรงๆเลยนะครับ ซึ่งท่านผู้ฟังก็พอจะรู้ครับ ใครที่ใส่เบอร์7อ่ะของแมนยูเนี่ย มันค่อนข้างจะกดดันนะครับ มันเหมือนแบกแมนยูนะครับ เหมือนมีสัมภเวสีติดตามตัวครับ ถ้าเล่นไม่ดีเขาก็ด่ามึงครับ อะไรประมาณนี้ครับ คือกดดัน ก่อนหน้านี้2คนล่าสุดเลยผมคุยว่า2คนล่าสุดแล้วกัน เมมฟิสเดปายครับ โอ้โห มาอย่างเท่นะครับ สวมเบอร์7เล่นเฮี้ยมากครับ แล้วก็ไปลียงก็แม่ง โอ้โห ดังโคตรๆครับ โชว์ฟอร์มเก่งจนบาซ่าจะซื้อครับ แล้วก็ ล่าสุด เลยก็คืออังเคิลดีมาเรียครับ โอ้ตอนแรกมาก็ช่วยเชียร์ครับ ใส่เบอร์7ด้วยแม่งเทพมาก ไปมาก็เหมือนเดิมครับเฮี้ยเหมือนเดิมครับ เอาละครับ ก็พอกลับไปปารีสแม่งก็เล่นดีครับ เอาละครับ ตอนนี้เราได้คาวานี่มาครับ จะสวมเสื้อเบอร์7หลังพักเบรก เราจะเจอกับนิวคาสเซิลนะครับ ซึ่ง ผมคิดว่าแมตช์นี้คาวานี่จะได้ลงตัวจริงครับ ส่วนอเล็กเตเลสเนี่ยก็ต้องดูโซชาครับ ว่าจะ drop ลุคชอหรือเปล่านะครับแล้วให้เตเลสลงแทนนะครับ แต่ก็น่าจะลองดูนะครับ ส่วนกองกลางเนี่ย จากใจผมนะครับ ผมอยากให้ drop พอป็อกบาออกสักหนึ่งนัดนะครับ และส่งดอนนี่ฟันเดอร์เบกลงไปครับ ซึ่งล่าสุดก็มีข่าวออกมานะครับว่า เอ็ดวินแวนเดอร์ซาเนี่ยเขาไม่พอใจครับที่โอเล่เนี่ยใช้งานฟันเดอร์เบก ให้ลงสำรองให้ลงแค่ไม่กี่นาทีเนี่ยโดยทางฟานเดอซาเนี่ยบอกเลยนะครับว่าพร้อมที่จะซื้อฟานเดอเบคกลับครับถ้าโอเล่ใช้งานฟานเดอเบคไม่เป็นครับโอ้โหจะเอาคืนกันเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับซึ่ง ผมว่าพักเบรกมาเนี่ยโซชาต้องคิดหนักเลยครับเพราะล่าสุดเนี่ยมีบ่อนพนันถูกกฎหมายอ่ะได้ออกราคาโซชาเด้งมาแล้วนะครับซึ่งเต็งหนึ่งอ่ะคือโปเชติโน่ครับแทง9แทง5จ่าย9นะครับคือประมาณนี้นะครับราคาบ่อนพนันถูกกฎหมายเนี่ย ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีครับเพราะว่าครับ มันยังไม่แน่นอนครับเรื่องเกี่ยวกับโซชานะครับซึ่งตามความคิดผมอาจจะไม่เหมือนกับคนอื่นครับผมคิดว่าควรให้โซชาทำงานต่อไปก่อนครับสักนัด2นัด3นัดอะไรเงี้ยถ้าแพ้3นัดรวดเนี่ยโอเคเปลี่ยนเถอะ แต่ถ้าเขายัง โอเคอยู่หลังพักเบรกทีมชาติยังกลับมาชนะอยู่ให้เขาทำทีมต่อเถอะครับ ถ้าใครมีความคิดเห็นแตกต่างจากผมเม้นมาได้ครับไม่เป็นไรครับบางคนก็อยากให้ออกบางคนก็อยากให้ทำทีมต่อเพราะ passion โซชามันหมดแล้วอันนี้ก็ต่างความคิดเห็นกันนะครับผมก็ ไม่ว่ากันครับก็คือความคิดใครความคิดมันครับโอเคนะครับยังไงฝากกลุ่มด้วยครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรักหมดใจครับฝากกดเข้ามาร่วมกลุ่มกันเยอะๆครับขอบคุณมากครับ